สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องร้อนๆ ในวงการคริปโตเกาหลีใต้กันหน่อยนะครับ กับเหรียญ WEMIX ที่อยู่ๆราคาก็ร่วงหนักมากแบบ 60%เลยนะ ในไม่กี่นาทีเอง ข้อมูลเราก็มาจากข่าวที่รายงานเรื่องนี้โดยตรงเลย มาดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม และกระทบแค่ไหน
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ มันสะท้อนความผันผวนของตลาดคริปโตได้ชัดเจนมากๆ แล้วก็บทบาทของ Exchange ด้วยว่ามีผลยังไง คือบทความที่เราดูเนี่ยชี้ไปที่ประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัย ซึ่งสำคัญกับนักลงทุนมากๆเลยค่ะ
ครับ มาเรื่องกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นเลยก็คือ Exchange ใหญ่ 5 แห่งในเกาหลีใต้ หรือกลุ่ม DAXA นะครับ มี Upbit Bithumb Coinone Korbit Gopax เขาประกาศว่าจะ delist เหรียญ WEMIX ออกจากกระดานเทรด
อืม ซึ่งนี่เป็นรอบสองแล้วนะคะ
ใช่ครับ รอบ 2 แล้ว ครั้งแรกในปี 2022
ค่ะ แล้วก็กลับมา list ใหม่ได้ปี 2023
กลับมาได้ไม่นานก็โดนอีกรอบ คราวนี้ผลกระทบแรงเลย
อืม แรงมากค่ะ
ราคาดิ่งจากประมาณ 0.72 ดอลลาร์ เหลือแค่ 0.27 ดอลลาร์
ถ้าเป็นเงินวอนก็จาก1,200เหลือ 400 นิด ๆ เอง
ใช่ครับ ไม่ถึง 15 นาทีด้วยซ้ำ คือเร็วมาก แม้จะเด้งกลับมาบ้าง แต่ก็ยังต่ำกว่าเดิมเยอะ
ส่วนเหตุผลที่ DXR เขาให้มาก็คือ ความกังวลเรื่องความน่าเชื่อถือมาตรฐานความปลอดภัยของ Wemade ผู้พัฒนาเหรียญนะคะ คือเขาบอกว่าตรวจสอบเข้มข้นแล้ว แล้วก็ยังมีความกังวลอยู่
ซึ่งมันก็ไปโยงกับเรื่องแฮกก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมครับ เดือนกุมภา
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นมีแฮกเกอร์เจาะระบบ Play Bridge ขโมย WEMIX ไปเยอะมาก 8.65 ล้านเหรียญ มูลค่าตอนนั้นก็6 ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐได้
Play Bridge นี่มันคืออะไรนะครับ พอจะอธิบายสั้น ๆ ได้ไหม
อ๋อค่ะ Play Bridge มันเป็นระบบที่ WEMIX ใช้โอนเหรียญข้าม chain ต่างๆ นะคะ พอมันมีช่องโหว่ให้แฮ็กได้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลย แต่ที่ทำให้เรื่องมันแย่ลงไปอีก ก็คือการตอบสนองของ WEMIX Foundation เอง
ตรงนี้สำคัญเลย มีข่าวว่าเขาใช้เวลาตั้ง 4 วันกว่าจะยอมบอกเรื่องโดนแฮก
ใช่ค่ะ ซึ่งในโลกคริปโตเนี่ยความโปร่งใสความเร็วมันสำคัญมาก การช้าขนาดนี้แบบว่านักลงทุนไม่พอใจมาก
ครับ ถึงจะอ้างว่ากลัว Panic Sell ก็เถอะนะ
ๆ อืม ใช่ค่ะ เพราะก่อนด้าจะโดนแฮ็กเนี่ย เหรียญ WEMIX ก็โดนจับตาอยู่แล้วนะคะ ถูกจัดเป็นกลุ่ม investment caution หรือต้องระวังในการลงทุน เพราะมีประเด็นเรื่องการรายงานจำนวนเหรียญหมุนเวียนที่ไม่เคลียร์ พอมาช้าเรื่องแฮ็กอีก มันก็เลยเหมือนตอกย้ำปัญหาเดิมๆ ทาง Bithumb หนึ่งในสมาชิก DAXA ก็บอกเลยว่า Wemade ยังเคลียร์ข้อกังวลเดิมๆไม่ได้
ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ที่เหรียญด้วย ราคาหุ้น Wemade ในตลาด KOSDAQ ก็ ร่วงหนักเหมือนกัน
ค่ะ วันนั้นลงไป 17.45%เลย
แล้วถ้านับตั้งแต่ต้นปีก็ลงไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ค่ะ สะท้อนว่านักลงทุนในตลาดหุ้นเขาก็กังวลเหมือนกัน
ทั้ง Wemade เขาก็ออกมาขอโทษแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ออกมาขอโทษแล้วก็ยืนยันว่าจะมุ่งมั่นพัฒนา WEMIX ต่อไป แล้วก็จะเดินหน้าแผนซื้อเหรียญคืนด้วย งบหมื่นล้านวอน
ประมาณ 7 ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ค่ะ ก็ต้องรอดูว่าจะกู้ความเชื่อมั่นกลับมาได้ไหม
สรุปแล้วการ delist รอบนี้มันก็มาจากปัญหาความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัยที่สะสมมานาน จนเกิดการเทขายครั้งใหญ่ มันทำให้เห็นพลังของ Exchange ชัดเจนมาก แล้วก็ย้ำเลยว่าความโปร่งใสความปลอดภัยนี่คือหัวใจเลยจริง ๆ ในโลกคริปโต
แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ วัฏจักรที่เคยโดน delist แล้วกลับมาได้ แล้วก็มาโดนซ้ำอีกเนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง มันสะท้อนว่าการสร้างความไว้วางใจแบบยั่งยืนในตลาดนี้มันท้าทายมากนะคะ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ต้องสร้างมาตรฐานระยะยาว ทั้งฝั่งผู้พัฒนาทั้ง Exchange ด้วย เพื่อปกป้องนักลงทุนจริง ๆ
ครับ นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองที่เราเห็นชัดๆแล้วเนี่ย เหตุการณ์นี้มันอาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับวุฒิภาวะของตลาดคริปโตตอนนี้ด้วยหรือเปล่า โดยเฉพาะเรื่องความรับผิดชอบของผู้พัฒนา กับการกำกับดูแลกันเองของ Exchange ว่ามันตามทันความเสี่ยงที่สูงขึ้นหรือยัง ก็น่าคิดต่อนะครับ